กรมการแพทย์คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์ แถลงถึงผลการใช้ยาฟาวิพิราเวีย รักษาผู้ป่วยโควิด ประเด็นสำคัญตอนนี้มีคนถามมากันเยอะเนี่ยนะฮะ ท่านก็ยืนยันว่าคณะแพทย์จากหลายสถาบันก็ยืนยันว่าให้ฟาวิพิราเวีย ให้เร็วดี ให้ช้าไม่ดี ท่านใช้คำอย่างนั้น คือมันมีโครงการประเมินเทคโนโลยีนโยบายด้านสุขภาพไฮแท็บมีการดูผลการศึกษาวิจัยจากหลายประเทศ ว่าเจ้าฟาวิพิราเวีย มันมีผลต่อการรักษาผู้ป่วยโควิดหรือไม่ขนาดไหน โดยกลไกของการออกฤทธิ์ของฟาวิพิราเวียเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของ อาร์ เอ็น เอ ไวรัส ทำให้เชื้อไวรัสมันเปลี่ยนแปลงไปและถูกร่างกายกำจัด ข้อมูลปีที่แล้วปี หกสาม รามาธิบดีศึกษาในผู้ป่วย สี่ร้อย กว่าราย แล้วพบว่าผู้ติดเชื้อที่ได้ฟาวิในเวลา สี่ วันหลังเริ่มป่วย ให้ผลการรักษาดี ลดอาการป่วยรุนแรงได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยอาการดีขึ้น ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการลึกถึงขนาดปอดบวมรุนแรง จะใช้เวลามากเฉลี่ย สิบเจ็ด วันจึงจะดีขึ้น แต่ถ้าป่วยปอดบวมไม่รุนแรงจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ เก้า วัน ข้อมูลนี้มีการตีพิมพ์เอกสารวิชาการแล้วเมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมา ขณะที่รายงานของ ไฮแท็บ ทบทวน สิบสอง การศึกษาในต่างประเทศ มันอาจจะดูยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าในการศึกษา สิบสอง ประเทศเนี่ยเขาใช้ขนาดที่มันไม่เท่ากัน
ค่ะ
รวมถึงยาที่เอามาเปรียบเทียบกับฟาวิในแต่ละประเทศแต่ละการศึกษามันก็ต่างกัน แต่บทสรุปที่มันเหมือนกันข้อหนึ่งก็คือ
ยาฟาวิพิราเวียมีประสิทธิผลในการลดอาการทางคลินิกภายใน เจ็ด และ สิบสี่ วันเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ยา เนี่ยค่ะทางอธิบดีกรมการแพทย์ท่านบอกนะคะว่าคุณหมอที่อยู่หน้างานและดูแลผู้ป่วยต่างก็บอกว่าให้ยาฟาวิเร็วแล้วดีให้ช้าไม่ดี
อืม
ซึ่งก็ค่อนข้างจะตรงกับรายงานที่ไฮแท็บสรุปมานะคะคือหน้างานก็บอกเหมือนกันว่าให้เร็วแล้วดีรายงานก็บอกแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นจะดูว่าได้ผลหรือไม่เนี่ยต้องไปอ่านว่าเขาเปรียบเทียบกับยาอะไร
อืม อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยใน สิบสอง การศึกษาเขาไม่ได้เปรียบเทียบกับยาหลอกเขาเปรียบเทียบกับยาที่ในแต่ละประเทศเขาใช้กันอยู่นะคะ
อืมอืม
ซึ่งมันก็ยังมีผลออกมาตรงกันอยู่ดีว่าถ้าเริ่มมีอาการแล้วให้ฟาวิเลยเนี่ยอาการจะดีขึ้น
อืม
มีประสิทธิผลในการลดอาการทางคลินิกค่ะ
อืม นี่ฮะ แต่ท่านผู้ชมเราแยกแยะแล้วเราจะเห็นภาพ กรณีของฟ้าทะลายโจรที่รัฐมนตรีสมศักดิ์มีส่วนสนับสนุนรวมถึงมีองค์กรความรู้องค์ความรู้ต่างๆมากมาย บรรทัดฐานเนี่ยมันชัด ฟาวิกรณีที่เริ่มมีอาการแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อาจจะเหลืองอ่อนก็เริ่มใช้ได้แล้วแต่แพทย์จะวินิจฉัย แต่ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยคือผู้ป่วยมีอาการสีเขียวคือไม่มีอาการเลย ตรวจเชื้อติดเชื้อแม้กระทั่ง เอ ที เค เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ใส่ฟ้าทะลายโจรได้เลย
อืม
เป็นภาพที่เราทำให้เห็นภาพ